คุณผู้ชมครับทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube วอลเลย์บอลนะครับนี่คือช่วงใหม่ของเรานะครับในช่วงที่เราจะอยู่กันไปยาวๆในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาลนี้ครับคือช่วง พรีวิว เดอะแมตช์ นะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำคลิปในส่วนของ recap หลังเกมไปแล้วนะครับก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปจนจนรอบชิงนะครับก็เดี๋ยวจะมาพรีวิวกันก่อนเกมนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มาคนเดียวแล้วก็ไปไปตามมือดีจากพระนครจากฝั่งธนจากฝั่งปทุมมาก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาด้วยตลอดหรือเปล่านะครับจริงๆผมเป็นลูกจ้างนะครับแต่ว่าต้องไปอัญเชิญเจ้าของช่องมาซึ่งหายหน้าหายตาจากช่องไปเกือบปีเลยต้อนรับเลยแล้วกันสวัสดีสวัสดีครับพี่ปั๊กภูมิเรศเอี่ยมเชยครับผม
โอ้ยเบอร์ สวัสดีเจ้าของใหม่วอลเลย์บอลด้วยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาเทคโอเวอร์พวกเราไป
คุณแถลงการก่อนว่าคุณหายหน้าหายตาไปไหนกันจะปีแล้วเนี่ยที่ช่องไม่
ผมก็ ผมก็อยู่แถวนี้แหละครับผมโอ้
อ๋อแค่แค่แค่ไม่ทำแล้วใช่ไหมเออ
เออ โอ้ขี้เกียจอ่ะงานเยอะอะ
เออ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 ผมผม
เอองานเยอะเยอะกันทุกคนเลยอะทั้งผมทั้งคุณต่ายเออพี่ดิดด้วยแต่พี่คือพี่คือพี่ดิดเขาก็จะเกี่ยวกับวอลเลย์ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม ครับ
เออเขาก็จะเกี่ยวกับวอลเลย์แต่ผมกับคุณต่ายที่ทัวร์งานมันก็เยอะมากแล้วทั้งเช้า
อืมอืม
ทั้งเช้าทั้งเย็นเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็ขี้เกียจ
อืมก็ผมลงลงลงคลิปให้ให้ช่องพี่มาเนี่ยก็หลายเดือนแล้วก็ทุกทุกทุกคลิปที่ลงก็จะมีคอมเมนต์ถามถึงพี่กับพี่ดิดตลอด
อืม ตั้งแต่คุณมานี่ก็ช่องก็เติบโตน่าดูกันนะ
เออเออก็แผ่วบ้างบางช่วงบางช่วงไม่ว่างก็ทำไม่ไหวจริงๆนะครับเอ้าเชิญเชิญมาพรีวิววอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหน่อยช่วงแรกคือเน้นทีมหญิงก่อนเดี๋ยวถ้าเรตติ้งดีเนี่ยหรือคุณผู้ชมอยากอยากให้เราพรีวิวทีมชายด้วยก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆหน่อยก็จะพยายามคือผมอาจจะพยายามหาแขกที่ที่ที่เป็นอดีตนักวอลเลย์หรือว่าพวกโค้ชที่เขาตอนนี้ไม่มีสังกัดเนี่ยมาร่วมพรีวิวด้วยพี่ปักใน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 บางคู่
เออ อ่า ใครวะ
ก็ตอนนี้ที่ที่ที่ดิวดิวแล้วก็
อย่างเช่นอย่างเช่น
พี่ปอนกิจคนันอย่างเงี้ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยว่างแน่นอนเออแล้วแล้วฟรีด้วยแล้วฟรีด้วยเออนะครับ
อ่าครับผม อ่าก็สั่งน้ำพริกเขาหน่อย
อ่ะโค้ช <laughs> โค้ชเบนซ์นะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกก็อร่อย
ดีไหม เออโค้ชเบนซ์นรชตาอย่างเงี้ยเออที่คุมอยู่เวียดนามอย่างเงี้ยก็เออเออเออนะครับผมอ่าคู่แรกของทีมหญิงพรุ่งนี้นะครับอ่าไม่อ่าวันนี้เราอัดคลิปกันก็คือเป็นวันพฤหัสที่เราจะปล่อยคลิปกันวันพฤหัสช่วงบ่ายๆแล้วก็คู่แรกของสัปดาห์ที่สองเนี่ยของทีมหญิงเนี่ยก็คือ
น้ำพริกอร่อยน้ำพริกอร่อย อ่า ครับ อืม ครับ
เกมที่นครปฐมนะครับสัปดาห์นี้โยกแข่งที่นครปฐมก็คือทีมของผมเองแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีเนี่ยจะเจอกับทาง
อ๋อแต่ท่านคุณเป็นผู้บริหารนะ ทีมงานผู้บริหาร
เป็นเป็นเป็นแอดมิน <laughs> เป็นเป็น
ครับผม
เป็นผู้ประสานงานนะครับเจอกับทางขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะฮะเอาที่ถามเบื้องต้นพี่ปั๊กก่อนยังได้ออกสตาร์ทกันมาเรื่องของการอัปเดตเคลื่อนย้ายตัวผู้เล่นหรืออะไรเงี้ยติดตามบ้างไหมไทยลีกหรือว่าไปอยู่ญี่ปุ่นอย่างเดียวแล้วไทยไม่สนใจแล้ว
อ่า ผมก็ผมก็มีบ้างแวบๆไง
เออเออ
เวลาก็มีหลังบ้านกันแวบๆแต่ว่าก็ดูบ้างถ้าว่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วล่ะ
เออ หลักๆอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
เออแล้วก็บางทีก็มีบอลตอนกลางคืนตอนเย็นอะไรเงี้ย
โอเค ได้ได้ได้ก็เอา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 ประสบ
ครับ
การของเรามามาวิเคราะห์แล้วก็มา
เอาดีๆเอาดีๆเออครับผม
โอเคแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะกับขอนแก่นนะครับนัดแรกที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองทีมเก็บชัยชนะมาทั้งคู่นะฮะอาจจะความ
ไอ้ยผมถามหน่อยดิ
ครับ
ผมผมถามหน่อย สถานการณ์ในทีมเป็นยังไงบ้างนิ่งหรือยังหลังจากที่อ่าสูญเสียท่านประธานแบบ
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วครับ ก็ก็ก็นิ่งแล้วนิ่งแล้วตอนแรกก็เคว้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็มีทางญาติญาติแล้วก็
อืม
คนในครอบครัวของทาง นายกวิเชษฐ์เนี่ยนะฮะเขาก็
อืม
มามาด้วยตัวเองเลยเมื่อวานนะครับที่ถ่ายภาพลงไปในเพจก็คือก็คือยืนยันว่าจะมาดูแลต่ออย่างน้อยๆจนจบฤดูกาลนี้เป็นเบื้องต้นไปก่อน
อืมอืม ให้จบ อ่าให้จบอ่ะ
นะแล้วก็ถ้าถ้าถ้าเป็นไปตามเป้าหมายแล้วผลงานดีแล้วเขาดูแล้วมันมีทิศทางไปต่อได้ปีหน้าก็ค่อยว่ากันแต่เบื้องต้นคือปีนี้ไปก่อน นะฮะก็
โอ้ยจริงๆจริงๆไม่ตกชั้นไม่น่าตกชั้นหรอกมั้ง
เอ่อเป็นเป้าของนายกอาร์มเขาที่ที่ต้องการที่จะติดหนึ่งในหกให้ได้เป็นอันดับแรกในฤดูกาลนี้
อืม เออไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกอืมอืม
เออนะฮะก็เมื่อวานมาแล้วทางทางผู้บริหารมาก็แจกแจงนโยบายไปแล้วแล้วก็สิ้นเดือนนี้น้องๆจะได้เงินเดือนทุกคนแน่นอน
อ่าโอเคครับผมอืมอืม
อืมอืมนะครับผมอ่านัดแรกชนะมาทั้งคู่แฮนด์อินแฮนด์อาจจะเหนื่อยนิดนึงจะเล่นกับทีมแชมป์โปรชาเลนจ์จริงๆก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ทั้งคู่ก็คือแฮนด์อินแฮนด์ได้สิทธิ์มาจากไดมอนด์ฟู้ดส่วนทางศรีสะเกษเนี่ยเขาก็เป็นทีมแชมป์โปรชาเลนจ์แต่ปีแล้วเขาก็อยู่ในลีกแต่ว่าเขาตกชั้นไป เอ่อ
อืม
สภาพผู้เล่นอ่ะผมอัปเดตได้เลยเพราะทีมผมผมก็ไปดูซ้อมอยู่บ้างนะครับของแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยก็ก็พร้อมทุกคนไม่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 มีใครเจ็บขุมกำลังที่คุณเห็นในนัดแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นขุมกำลังหลักๆที่จะเล่นในในวันพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวต้องดูว่าว่าโค้ชแจ็คมนชัยเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นหัวเสากับกับบีหลังหรือเปล่าในการที่จะสลับกันยืนอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะพี่ปักดูดูแฮนด์อินแฮนด์นัดแรกเท่าที่ดูคร่าวๆในเกมเจอศรีสะเกษเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ คือคือพี่ว่าปัญหาของแฮนด์อินแฮนด์หลักๆเนี่ย มันรวมตัวกันน้อย
ใช่
หมาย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 ความว่าคือคือเราเราเข้าใจเราเราเข้าใจ nature ของวอลเลย์บอลบ้านเราก่อนโดยโดยปกติยิ่งทีมเล็กหน่อยทีมแบบไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจได้ว่าการรวมตัวกันมันเป็นลักษณะเฉพาะกิจ
อืม ครับ
อ่า อ่ะอันนี้ถือว่าดีแล้วนะถ้าเป็นสมัยก่อนบางทีมนี่ถือสตั๊ดถือรองเท้ามาเจอกันหน้างานก็มีนะวันศุกร์แข่งวันเสาร์ก็มีอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ก็แฮนด์อินแฮนด์ก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
<laughs>
ในเรื่องของการรวมทีมการ อ่าซ้อมให้มันเข้าขารู้ใจอะมันน้อย
อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนอ่ะมันก็จะนั่นแหละมันก็จะต้องไปกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะมันก็มีดีบ้างเสียบ้างในในบางจังหวะอืม
คือ คือผมพูดได้เลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเล่นวันศุกร์เนี่ยได้ซ้อมกันก็คือแค่อังคารพุธพฤหัสสามวันที่ที่ที่เต็มทีมนะเพราะก่อนหน้านั้นสามสัปดาห์เนี่ยนักกีฬาของของทีมทั้งหมดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยผู้เล่นของศรีปทุมรังสิต
อ่า ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
อาแบก
อืม
ราชมงคลธัญบุรีเนี่ยทุกทุกทุกมหาลัยเนี่ยยกเว้นอาแบกเนี่ยมีภารกิจต้องไปคัดกีฬามหาวิทยาลัยประจำภาคของตัวเองกันคนละสัปดาห์เลยคือคือก็จะซ้อมกันน้อยมากก็คือไม่เต็มทีมก็คือซ้อมเท่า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 ที่ตัวมีนะครับอ่าก็ตัว
อ่า อ่า ครับ อืมอืม แล้วนี่ก็ยังยังยังต้องบอกว่าแล้วก็แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของทีมมหาลัยหรือทีมมัธยมด้วยอ้าว
อืม
ถ้ามันชนกันจริงๆมันต้องเริ่มจากความสำคัญเนี่ยหัวท้ายตายก่อนเนี่ยก็อีลีก็อาจจะอยู่ท้ายเพราะว่าไปเอาหัวไปช่วยสถาบันไปช่วยอ่าโรงเรียนก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ก็ ก็พูดยากมากเรื่องนี้คือเถียงกันไม่จบไม่สิ้นอืม
ไม่ไม่แต่ว่าแต่แต่ว่าโดยปกติมันจะเป็นแบบนี้ไงถูกไหมล่ะ
อืมไอไอไอ
ใช่ไหม
ไอทีมก็จ้างว่าอ้างว่านี่ก็อาชีพนะเราก็ให้เงินเดือนคุณนะให้สวัสดิการคุณนะ
อ่าก็ก็เข้าใจได้เข้าใจเออเข้าใจเหตุผลกันได้หมดแหละอืม
มหาลัยก็บอกว่าเราก็ให้ค่าเล่าเรียนคุณนะเราก็ให้คุณกินฟรีอยู่ฟรีเป็นโควต้านักกีฬาตลอดสี่ปีที่คุณมาเรียนพูดยากมากก็คือ
อืม ครับ อ่าอ่า
ก็คือเขาก็มีการพูดถึงในเรื่องของการจัดโปรแกรมการแข่งขันกันกันเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าช่วงมกราเนี่ยจะจะจะเขาเรียกว่าจะชุลมุนชุลเกยังไงพี่ปั๊กเพราะกีฬามหาลัยสิบวันนะฮะยิ่งทีมไหนเข้ารอบลึกๆเนี่ยนักกีฬากระทบแน่นอนโดยเฉพาะทีมที่เป็นโครงสร้างเป็นนักกีฬามหาลัยอย่างทีมผมเป็นต้น
ใช่ใช่ อืม ครับ อืม ครับ เออใช่ไหม
อืมนะครับ
คือมันมีมันมันมีบางปีอ่าอ้างอิงจากบางปีที่เคยบรรยายอย่างเงี้ยบางทีสมมติ ถ้ามันชนเนี่ยเขาทิ้งเลยก็มีนะเพื่อไปตรงนู้น
อืม อ่า
โดยโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดคู่แข่งในลีกที่เจอเนี่ยแบบแพ้เขาเน้นอ่ะที่คือสู้ไม่ได้แน่ๆอ่ะสมมติอย่างอายกตัวอย่างสมมติมอรังสิตนี่ยกตัวอย่างเฉยสมมติมอรังสิตเจอไดมอนด์ฟู้ดในสัปดาห์นั้นแล้วสู้ไม่ได้แน่ๆกูไปแข่งกีฬามหาลัยก่อนเว้ยอะไรเงี้ยเออก็มันก็มีมันก็มีเออเออเออมันมีมันมีอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้บอกเป็นเคสจริง
อ่า ก็ ซิโรซิโรลากไป มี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  เออ แล้ว แล้วก็มีแข่งมหาลัยช่วงสายช่วงบ่ายก็มาโผล่ไทยแลนด์ลีกก็มีเหมือนกัน <laughs> ถ้ามันไม่ไกลกันมากเออ
ๆอ่าอ่าว่ากันไปครับผม
อ่ะตัวผู้เล่นหลักก็แน่นอนยังเป็นเบอร์หนึ่งของทีมก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นน้องนายธัญพรศรีโซ่ที่นัดที่แล้วทำเป็น top score ของทีมนะพี่ปั๊กนะแล้วก็
อืม
มีไขว้กับทางนันทพัฒน์มูลจคามก็กลับมาเล่นลีกในในรอบสองปีหลังจากปีแล้วก็พักไปนะครับจากแดนหลังก็ยังมีอย่างน้องหยกอชิริยพรที่ยืมมาจากสุพรีมนะฮะมือเซตน้องปลื้มยังอยู่นะฮะผู้เล่นตัวรับอิสระน้องซัมซูเซงก็ยังอยู่บอลเร็วสองคนก็
ครับ อืม
น้องเอิญกัลยากรลังบุภาแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นสปายอมรดาเลิกสว่างก็ถือว่าเป็นขุมกำลังหลักที่ที่จะเป็นชุดแรกๆในการใช้ทั้งฤดูกาลฤดูกาลนี้ส่วนพี่แจ็คอัมพรย่าผาที่หลายคนถามมาเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าจันทร์ถึงศุกร์จะมาแข่งไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะติดภารกิจ
อ่า อืมอืม
อื มนะครับก็อาจจะได้เห็นบ้างในวันเสาร์อาทิตย์
ก็แต่ภาพรวม ภาพรวมของแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีแอนสุพีม
อืม ครับ
ชลบุรี ที่มาด้วยเนี่ย
เขาก็เซลเขาก็เซลกันอย่างนั้นสาขาสอง
คือคือต้องยอมรับอ่าต้องยอมรับว่าภาพรวมเนี่ยสุดท้ายแล้วขุมกำลังที่ดึงมาเนี่ย
ครับ
อ่าเอาแค่ไอ้สปายอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอมรดาศศิประภาน้องมันชื่ออะไรนะชื่อปื้ม
เพิ่มอืมปิยวันพุทธรอดอืม
อ่า หรือแม้แต่น้องหยก เอออาชิรยาพรอะไรพวกเนี้ยกลุ่มกลุ่มเนี้ย
อ่า น้องนายด้วยนะเออ
คือสุดท้ายกลุ่มกลุ่มเนี้ย อ่าอ่าคือกลุ่มกลุ่มเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ เป็นตัวหลักของทีม
ใช่
ถูกไหมอ่าเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ว่าในเกมแรกแต่ละคนก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มีอยู่
ครับ อืม อืม
ซึ่งก็ว่ากันตามตรงเนี่ยก็ก็ดีกว่าขุมกำลังของราชมงคล ส่วนใหญ่อ่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่าเราว่ากันตามตรงอ่ะตรงเนี้ยนะอืม
คือ เด็กเด็กจากราชมงคลคลองหกเองเนี่ยดันขึ้นมาเนี่ยเจ็ดคนก็ยังไม่ได้มีใครเป็นตัวจริงได้สักคนอืมนะครับ
อ่าอ่าอันนี้คือคือเราว่ากันเราว่ากันในเรื่องของลีกอ่ะเรื่องมหาลัยก็ว่ากันไปไม่เกี่ยวกัน
อืมอืม
ซึ่งซึ่งตรงอยู่เนี้ยก็ก็ถือว่าดีแล้วก็มองอีกมุมนึงเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่าเด็กกลุ่มเด็กพวกเนี้ยมันคือกลุ่มเด็กดองของสุพีม แต่ถามว่าทำไมมันดองอ่ะก็มันเบียดไม่ลงมันก็ต้องดอง
เออ ครับ
อ่ะพอดองจนแบบว่ามันอยู่ไม่ได้เขาก็เนี่ยก็แยกย้ายออกมาถึงเวลาที่น้องๆก็ต้อง
อืม
มาฉายแววอ่ะ
ครับ
เออก็ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ดับก็แล้วแต่
แต่ก็ย้ำย้ำว่าดีลของน้องส้มนครินทร์พรบุตรดาแล้วก็น้องหยกอัจฉริยาพรเนี่ยก็เป็นดีลยืมตัวนะครับคุณผู้ชมหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ก็
อืม ครับ อ่า
ยืมเบื้องต้นก่อนหนึ่งเลขนะครับแล้วเดี๋ยวประเมินกันอีกทีว่าเลขสองเนี่ยทางสุพรีมเขาจะเอากลับหรือเขาจะปล่อยต่อนี้แล้วแต่เขานะฮะก็แล้วแต่ทางทาง
ใช่ อืม ก็มีมีอย่างสปายอมรดามีอย่างปื้มสศิประภาพวกเนี้ยก็เป็นกลุ่มที่สุพีไม่ได้เซ็นอยู่แล้วในปีนี้
อ่าไอ้พวกเนี้ย อ่าเป็นสัญญาขาดอืมอืมอืมนะครับผม
อ่าใช่ใช่ครับผมก็ ก็ถือว่าเข้ามาช่วยได้เยอะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าถ้าถ้ามองโอเคล่ะอาจจะมองว่าน้องไม่ค่อยได้เล่นกับสุพรีมแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปแต่ละคนก็ดีกรีทีมชาติชุดเล็กนะ
อืม ใช่ฮะ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็คือเอาจริงๆก็คือมันก็อารมณ์เดียวกับบางทีมที่เป็นพวกนักกีฬาเยาวชนยุวชน
อืมอืม ครับ
อ่าแต่อันนี้คือเยาวชนยุวชนทีมชาติที่โตขึ้นมาแล้ว
อืม
อืมอืม
ก็ปัญหาที่เห็นเนี่ยนะฮะในเกมแรกเนี่ยคือที่เท่าที่ผมฟังโค้ชแจ็คมนชัยเขาเขาค่อนข้างที่จะฟิกหลังเกมเยอะคือปัญหาเรื่องของมือเซตก็คือน้องปื้มเนี่ยเคลื่อนตัวช้านะฮะแล้วก็เซตบางจังหวะเนี่ยก็เหมือนว่ากระโดดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แล้วก็การเซตเนี่ยบางทีมันมันล้นมีล้นเยอะแล้วก็มีขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือในในเกมนัดที่เจอศรีสะเกษเนี่ยแม้จะชนะมาได้แต่คนคนที่โดนโค้ช
อืม
ให้คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะก็คือมือเซตอย่างน้องน้องปลื้มนั่นแหละอืมนะครับอืมก็
อ่าน้องน้องน้องปกติดียัง
ก็
ร่างกาย
เท่าที่ถามมาเขาก็บอกว่าเขาเขาเล่นได้อะคือเขาเขาพูดแค่ว่าเล่นได้ก็คงจะมีเจ็บอยู่บ้างเล็กน้อยแหละก็อาจจะพร้อมสักแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม เพราะเพราะเพราะถ้าจำกันได้เขาเคยเจ็บ
ไหลหลุดไหลหลุด
ตอน
อืม
เออใช่ไหมใช่ใช่ใช่
อืมนะฮะ
ครับ
ขณะที่ขอนแก่นพี่ปั๊กเกมแรกครับผมก็โอ้โหมันคนละคนละคลาสเลยอะไล่ทุบนนท์แบบว่าคือก่อนเกมผมก็คิดว่าก็คิดว่าชนะแหละแต่ว่า
อืม
ก็คิดว่านนท์ไม่ได้เซตด้วยแต่คิดว่าน่าจะสู้ได้มันสนุกกว่านี้แต่นี่มันกลายเป็นขาดทุกเซตเลยอะเซตแรกเปิดมานำสิบหนึ่งอะ
ครับ
<laughs> นะฮะแล้วก็นนท์นนท์นี่กว่าจะได้สักยี่สิบแต้มเนี่ยต้องเป็นเซตที่สามแล้วตลอดเกมที่ขอนแก่น
อืม เก่งแล้วนะ
ชนะนนท์เนี่ยนะฮะก็สามเซตเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนตัวแม้แต่ครั้งเดียวจากทีมงานของโค้ชโทนี่ไม่มีการขอเวลานอกแม้แต่ครั้งเดียววันนั้นช่องวันถ่ายทอดสดด้วยคู่นี้
อืมอ่ะตัวชุดหลักเขาใครอ่ะ
ก็ชุดหลักเขาเนี่ยเขาได้บอลเร็วคืนถิ่นมาสองคนก็คือทิพย์แก้วกัลยากับหาไทยรัฐซึ่งวันนั้นก็เป็นเป็นบ้าเป็นหลังเลยบล็อกสนิทมิตรสหายมากแล้วก็มือเซตยังเป็นน้องเบส
แก้วกัลยา อาไทยรัฐจารัต ครับ อืม
แต่วันนั้นเนี่ยผู้เล่นหัวเสาเนี่ย
อ่า
เขาไม่ใช้ตัวเหมือนไม่ใช้ตัวจริงนะเขาเขาตัวจริงปกติเขาจะเป็นสุทธินานะฮะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขาเลือกใช้ทางชมพูนุชจิตสบายกับสภาสู่สุขแล้วก็ ให้ ให้อ๋อใช้ทางอ่าขอไปชมชมพูชมพูนุชกับทางกันนิกาทีประโชตเออนะครับสลับคือสลับเหมือนสลับกัน
อ่าน้องเล็ก
กันนิกากันนิกากับทางสวภาเนี่ยผัดกันยืนหัวเสาบ้างบีหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่เล็ก แต่ชมพูนุชแต่ชมพูนุชอ่าคือคือถ้ามองเรื่องแท็กติกเนี่ยทั้งชมพูทั้งชมพูนุชทั้งเสาวภาเนี่ย
อืม อืม
เหมาะกับการเจอนนท์เพราะว่านนท์บล็อกเล็ก
ใช่
เนื้อเนื้อไหมเนื้อไหม
เออ
คือคือคือด้วยอันเนี้ยด้วยด้วยเขาเรียกอะไรด้วยด้วยด้วยสรีระร่างกายเนี่ยพอบอลสูงเจอบล็อกเล็กเนี่ย
อืม ครับ
มันตีคล่อมได้ อ่าโอเคละถึงแม้ว่าทีเด็ดที่ขาดของคุณในระยะยาวอาจจะเป็นพวกบอลตัวเล็กกับบอลหนักสุธินาภาสังกนิการทิประโชติ
อืม อืม
อันนี้อันนี้รวมอยู่ด้วยรวมเคสเล็กอยู่ด้วยกันแล้วแต่เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าบอลเล็กเจอบอลเล็กแล้วเหนียวเนี่ย ไอ้เล็กเหนื่อยนะไอ้เล็กเล็กที่ตีหนักก็เหนื่อยอยู่ดี
ครับ
ดังนั้นก็ไปใช้บอลสูงก็ก็โอเคกว่าน่าจะขายเก็บได้ก็แก๊กก็แก๊กอะไรก็เอาตัวรอดได้อาจจะเป็นแท็กติกนั้นด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้แต่วันนั้นน่ะคือผมว่าขอนแก่นเขาเปิดเกมดุมากมันเหมือนทำให้นนท์น่ะที่ที่โอเคทั้งทีมเนี่ยก็เด็กมัธยมก็เกินครึ่งอยู่แล้วต่อให้เป็นมหาลัยก็เป็นมหาลัยปีหนึ่งปีสองขวัญเสียหมดเลยพี่ปั๊กไม่สามารถกลับเข้าสู่เกมได้เลย
อืมอืม อืม อืม
อืมคือปกติ
ผมผมว่ารือเสาะคุณก็เป็นเชื่อเถอะ
<laughs> ไอ้รือเสาะรือเสาะ
จะจะตั้ง
รือเสาะผมมันยังมัน
เออแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะคุณเดี๋ยวก็เป็นวันวันเจอขอนแก่นเนี่ย
มันยังผ่านเกมผ่าน ผ่านเกมมาบ้างไงแต่อันนี้คือแบบ
เออ
น้องๆคือได้แชมป์มาทั้งประเทศแล้วก็จริงนะแต่ว่าคือตัวจริงที่จัดลงไปนี่ก็คือแบบเป็นนัดแรกของหลายๆคนด้วยบนพื้นสนามไทยแลนด์ลีกเออก็เลยอาจจะมีอาการเกร็งหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็
อืม อืม แก้ไม่ตกหรอกบอลเด็กเจอผู้ใหญ่ยังไงก็ตื่น
แต่ตีตีในรายการของเขาเองนี่กระจุยกระจายหมดนะ
เออได้
<laughs> เออก็กลาย
ต้องต้องต้องแต่ว่าอีกแล้วก็ไม่ได้อีกสักสามปีเจอกันก็ไม่ได้ผู้ใหญ่อาจจะเหนื่อยถ้าชุดนี้เขายังอยู่กันครบเลยก็
ถ้าเขายังเก็บได้อะนะแล้วยิ่งพอพอเขาไม่มีเฟิร์มริสราไปเนี่ยเหมือนทีมแบบเชฟเสียไปเยอะนะทั้งบอลเก็บข้างหลังทั้งบอลมาจากหัวเสาเนี่ยผมว่าก็นนท์สะเทือนเยอะเหมือนกันนะพี่ปั๊กนะ
อืม ครับ อ่า อืมอืม
อืมอ่ะนั่นเป็นเรื่องของนนท์มาที่ขอนแก่นขอนแก่นผมว่าเกมบุกเขา อาจจะไม่ได้หนักเป็นบ้าเป็นหลังนะแต่มันมันมีความรู้สึกว่ามันหลากหลายแล้วแล้วบอลบอลกลางเขาอะหน้าตาข่ายเขาดีมากก็คือทิปกับกับอ่ากับแอปเนี่ยคือเข้ามาแล้วมันหมดจดเลยอ่ะคือปีที่แล้วเขายังใช้เป็นพี่อ๋อมอนงพรกับกับอ่า
แอป อืม ครับ
น้องหมิวรุ่งฤทัยเนี่ยมันมันมันกลายเป็นคนละเกรดเลยพี่ปั๊ก อืม
ก็ต้องยอมรับอะทั้งทั้งแอปทั้งอ่าทิปเนี่ย
ทิป อืม
ดีกรีทีมชาติ
ครับ
อ่าเล่นบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างสำรองบ้างตัวจริงบ้างว่ากันไปไปเล่นญี่ปุ่นมาแล้ว
อืม อืม
อ่าลงบ้างไม่ลงบ้างช่างมันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมาตรฐานเขาอ่ะมันคนละระดับกับผู้เล่น local ทั่วๆไป
อืมอืมอืม
อ่าต้องต้องยอมรับตรงจุดนี้ แล้วยิ่งไปเจอบอลเด็กบอลที่ประสบการณ์น้อยๆอ่ะอารมณ์แบบโอ้ยนี่ตัวทีมชาติอ่ะมันก็แหยงมันก็ยิ่งแหยงหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกนะ
ไล่ทุบไล่ทุบไล่ทุบตีมาติดบล็อกตีมาติดบล็อกเออแล้วกลายว่าผมว่านนท์ก็ทำเสิร์ฟได้ไม่ดีด้วยมันมันเหมือนมันมันมันไม่สามารถทำให้ขอนแก่นเขาเอ่อบอลแรกมันทะลักได้มากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาเปิดเกมง่ายคือคะแนนสิบกว่าคะแนนทุกคนเลยนะไม่ได้มีใครโดดนะเกมของขอนแก่นที่ชนะนนท์น่ะแต่สองหลักเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เปลี่ยนตัวเลย
เออใช่ใช่ ครับ อืม อ่า อืม อ่า ครับ
มีไหมพี่ปั๊กวอลเลย์ที่คุณพากๆมาเนี่ยสามเซตไม่เปลี่ยนตัวเลยเนี่ย
มันก็ คือถ้าส่วนใหญ่ถ้าขาดมันก็มีก็ก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยอืม
ตัวสำรองมองมองกันตาปิบๆอืม
ไม่หรอกก็ต้องต้อง ไม่ต้องมองต้องมองในมุมว่าเกมแรกไงมันเป็นเกมที่ต้องการเรียกความมั่นใจให้กับทีมนั้นๆอยู่แล้วก็ดังนั้นถ้า
อืม ครับ
มันชนะขาดลอยได้ขนาดไหนมันก็ควรจะชนะไง
อืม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 
ขวัญและกำลังใจน่าจะผมว่าน่าจะมุมนั้นมากกว่า
อืม
อืม
อ่ะ match up match up ก็น่าจะเป็นเอ่อ
ครับ
ถ้าเป็นผู้เล่นสกอร์หลักเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นธัญพรกับกนิกาธีประโชติที่ปักมองไงสองคนนี้
กนิการิประโชติช่วงหลัง วัดจากปีอื่นปีก่อนๆนะก็แอบ
ก็แผ่วแผ่วแผ่วอืม
drop ลงไปบ้าง อ่า ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับนะตอนนี้น้องเล็กจะมาโป้งป้างเหมือนเมื่อก่อนก็อาจจะยากหน่อยเพราะน้องเล็กนี่สามเอ็ดแล้วนะปีนี้
ครับผม
เออพี่เห็นตั้งพี่ทันตั้งแต่สมัยยังเรียนอยุธยาแวบๆอ่ะลูกศิษย์อาจารย์จรัญอีกคนหนึ่งเนี่ย
ครับผม อืม
เออนะก็ก็ด้วยสภาพด้วยสภาพร่างกายแหละเออก็ก็ส่วนหนึ่งแล้วด้วยความที่น้องตัวเล็ก
อืม
จังหวะการเล่นเนี่ยมันก็จะต้องแบบแข็งแรงดุดันตลอดเวลาถ้าถ้าร่างกายมันไม่ได้เท่าเดิมมันก็อาจจะแบบ
อืม
drop ลงมาด้วย
อืม
ตามตามสภาพร่างกายตามวัยอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้
ก็ ปีที่ดีที่สุดของกนิกาน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ที่ย้ายมาอยู่สุพรีมปีแรกแล้วก็แบกมาตั้งแต่รอบแรก
แล้วเออปีดีปีดีสุดจะปีอยู่อยุธยา
เอาเหรออืมอืม
เออหลังจากออกจากอยุธยาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าตอนนั้นละ
อ๋อช่วงยัง ช่วงยังสาวๆใช่ไหมเออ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 
ช่วงต้องใช้คำว่าเออช่วงลูกๆคือคือด้วยความว่าเอ่อการเล่นกับอยุธยามันเหมือนมาโตมาด้วยกันไงมันจะเข้าขารู้ใจ
อืม ครับ
คือคือบอลอย่างน้องเล็กเนี่ยไปอยู่กับตัวเซตบางคนมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกันอ่ะ
อืม ต้องโสใช่ไหม
มันจังหวะเออจังหวะมันไม่คลิกมันไม่เข้ามันไม่ลงกันพอดีนิดๆหน่อยๆอ่ะก็ก็ลำบากแล้วเพราะว่าเล็กมันเป็นบอลตัวเล็ก
<laughs> เออ อ่าตัวเล็กแต่กระโดดสูงนะสปริงดีนะอืม
เออมันต้องค่อย ใช่ใช่มันต้องเข้าขารู้ใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับอืมอืมอ่ะน้องนายน้องนายน้องนายเราจะเจอบล็อกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันต่างจากเกมแรกแน่นอนแหละ ฟังว่าน้องนายมีโอกาสที่จะฝ่าได้ไหมทั้งจะหน้าไหนก็ตามมาทั้งทิปทั้งหาไทยรัฐหรือว่าบางหน้าจะมีอ่าน้องไนท์มาไนท์นี่ก็บอลเร็วเก่านะก็บล็อกไม่แย่นะพี่ปักนะเออแล้วยังยังไม่รวมเกมนี้เนี่ยอาจจะมีอาจจะมีสุทธินาลงมาด้วยนะเอออุ้มอุ้มมือซ้ายอีกนะอภิญญาปฏิบัติทองอีกที่นัดที่แล้วเขาไม่ใช้อ่ะ
อ่า เหนื่อย ผมว่า เออ
อืม
แล้ว ข้อดีของขอนแก่นอ่ะบอลส่วนใหญ่อ่ะตัวสูงนะ
อืม
ตัวตัวสูงระดับร้อยเจ็ดสิบกว่าซะเยอะนะ
อืม
เอออุ้มมือซ้ายก็เท่าไหร่ล่ะ
ก็ต้องมีเจ็ดกว่า อืม
อ่าอ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่ระดับร้อยเจ็ดกว่าร้อยแปด
ครับ
วันนี้เหนื่อยแน่นอน ถ้าบอลแรกยังลอยปุ๊กปักปุ๊กปักเหมือนวันนั้นวันนั้นดูพอดีไอแฮนดี้แทนวันนั้นดูพอดี
สามสองใช่ไหมเออ
ถ้าบอลแรกยังเออถ้าบอลแรกยังแกว่งไปแกว่งมาแบบวันนั้นหน่อยก็ลำบาก
ก็วันนั้นว่ากันตรงๆก็คือคือคือทางศรีสะเกษไม่มีตัวเปลี่ยนไม่มีตัวผ่อนจริงๆ
เออ
เพราะว่าเซตสี่เซต
อ่ะแล้วแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย อ่าศรีสะเกษเนี่ยบางจังหวะที่บอลเขามันเป็นกึ่งแก้ไขด้วยความที่ศรีศรีสะเกษไปประมาณจะเด็กกว่าแฮนด์อินแฮนด์อีกนะ
ใช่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 
ใช่ไหมเออ
อืม
จังหวะแก้ไขนู่นนี่นั่นบางทีมันก็แบบบอลมันบอลมันไม่อันตรายไงมันยกมามันยกมาบ้างมันเคาะลอยๆมันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าไอ้บอลแก้ขอนแก่นมันจะเป็นอีก
อืม
step หนึ่งแหละ
ครับ
เออเนี่ยก็จะก็พูดง่ายๆว่าอาวุธครบมือผมว่าเป็นไปได้ว่าขอนแก่นก็อาจจะแบบแต้มกระจายกระจายแบบวันนั้นอีกอ่ะ
เออเออเออ
มีส่วนมีส่วนเออเป็นไปได้แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเจอนนท์เพราะว่าด้วย
อ่าใช่
ขุมกำลังแฮนดี้แฮมก็จะแบบแข็งกว่า
อืม อืมอันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างกันผมว่าผมว่าก็ก็
แต่ แต่ว่าถ้าแพ้ถ้าแพ้ขาดกับนนท์ก็ โดนตัวใครตัวมันนะ
<laughs> ก็ก็ก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่าอาจจะพยายามที่จะอันนี้อันนี้คือถ้าไม่หลอกตัวเองเขาที่คุยก็คือพยายามตีเซตให้แตก
อืม
อืมเป็นกำลังใจ
โอ้ยตีเซตได้แตกได้ระดับสักสิบห้ายี่สิบแต้ม
อืมเพราะ
เออต่อต่อเซตต่อเซต
เพราะเพราะปีนี้ ทุกทุกเซตมีมูลค่าพี่ปักเขามีกฎใหม่ออกมาเอ่อแพ้สามศูนย์เนี่ยได้หมื่นเดียวแพ้สามหนึ่งได้สี่หมื่น
อืม ครับ อ่ะ
อืมอืมอืมแพ้สามสองได้รู้สึกจะเจ็ดหมื่นเอ้ย
ครับ อืม
เอ้ยจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นแหละสี่หมื่นหกหมื่นแหละเพราะว่าถ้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 าอย่างนัดแรกที่พวกผมชนะสามสองเนี่ยได้เจ็ดหมื่น อืม
คุณก็ไปขอเขาดิ
สามศูนย์ได้แสนหนึ่งอืม
คุณก็ไปขอเขาดิ
อืมออกเมื่อไหร่ไม่รู้
ขอแล้วก็ ขออ๋อก็ไม่ได้ไอไอทีมนั้นมันก็ให้ไม่ได้หรอกเพราะทีมชนะมันได้เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ทีนะชนะสามศูนย์ได้แสนหนึ่งอ่าเดี๋ยวเลขสองจะมากกว่านี้อ่าสรุปว่า
อ๋อเออ เออนึก อ๋อนึก
คุณมองว่า ก็อาจจะพอตื้อได้ในช่วงต้นแต่เล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็โดนนวดไปจนค่อยๆดาวลงไปใช่ไหมพี่ปักมองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่พี่ว่าบอลบล็อกอะสำคัญ
อืม
คือคือเกมบล็อกเนี่ยอ่าเราตัดเกมรุกต่างๆออกไปเลยนะ
อืม
เอาแค่เกมบล็อกเนี่ยนี่คือจุดแตกต่างชัดเจนระหว่างขอนแก่นกับศรีสะเกษ
อืมใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าดังนั้นเนี่ย
แล้วเขาตัวเปลี่ยนเยอะอืม
อ่าขนาดเจอศรีสะเกษที่บล็อกหลวมหลวมบล็อกทันบ้างไม่ทันบ้างยังเหนื่อยขนาดเนี้ยไปเจอ
จะตายจะตาย
ไปเจอบล็อกแข็งแรงแล้วเก๋ากว่าอีกอ่ะ
อ่า
อ่าเอาคือ ขอนแก่น สรีระร่างกาย
อืม
ดีกว่า ชื่อชั้น ดีกว่า
อืม
ประสบการณ์
ดีกว่าอ่า
ดีกว่า อ่า ขุมกำลังทุกอย่างภาพรวมดีกว่ามาตรฐานการเล่นดีกว่าดีอันนี้อันนี้หมายความว่าดีดีกว่าศรีสะเกษ
อืม อืม ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เทียบแค่บัญญัติไตรยางศ์ดังนั้นเนี่ย
อืม
ก็แฮนด์แฮนด์รีสอร์ทก็ต้องเจองานหนักกว่าเดิมเยอะแน่นอน
อืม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 
อืมอืม แล้วคุณอย่าลืมว่าโดยปกติไทยแลนด์ลีกขอนแก่นเนี่ยก็เป็นทีมที่ top four การันตี
ครับ
แย่งชิงพื้นที่ top four อ่าปกติปกติถ้าถ้าช่วงธรรมดาธรรมดาก็อาจจะแย่งชิงพื้นที่
อืม
top four กับนครนนท์
อืม
อ่าหนึ่งสองสามก็เป็นไดมอนด์ฟู้ดเป็นสุพรีมเป็นโคราชว่ากันไป
ครับ
อ่าแต่ตอนเนี้ยก็กลายว่า อ่านครนนท์ไม่ค่อยดีแล้วไดมอนด์ฟู้ดไม่อยู่แล้วเนี่ย ก็เหมือนเขาก็ต้องจอง top three นะ
เขาบอกแล้วถ้าก็ถ้าถ้าปีนี้เขาไม่จบที่สามได้เขามีปัญหากับผู้บริหารแน่นอนเพราะผู้บริหารเขาเห็นอย่างนี้นี่เคี้ยวนะพี่ปังนะพี่โทนี่เขาเขาตอนที่เขามาถ่ายรายการเขาบอกแล้วว่าเคี้ยวมากเออก็คือ
อ่า ใช่ เออ ยังเป็นเอ่ออดีตท่านผู้ว่าปะ
ผู้ว่าปานชัยอืมผู้ว่าปานชัยอืมอืมก็ก็เป็นทีมที่จ่ายเงินเดือนนักกีฬาสิบสองเดือน
อดีตผู้ว่าดูอยู่ไหม อ่าอ่า ครับผม
ไม่เพียงไม่กี่ทีมในไทยลีกอืมก็สวัสดิการยอดเยี่ยม
อ่า ครับครับ
อ่ะสรุปก็คือ มองว่าอาจจะไม่ได้มีเซตที่สี่ด้วยว่างั้นสำหรับพี่ปัก
ผมว่าได้ยี่สิบแต้มสักเซตแต่เก่งละ
<laughs> โอเค
เออสิบสิบห้าสิบหกไปบาง
เดี๋ยวว่า อ่ะว่ากันในในในเกมนี้แล้วกันส่วนส่วนผมเองผมก็มองว่า
ๆเออ
ก็อาจจะเป็นเกมที่พอตื้อได้บ้างแต่ว่าพอระยะยาวก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าก็ก็ให้เป็นว่าให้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 เป็นกำลังใจแล้วกันเพราะว่าก็ก็เป็นทีมของเราเองไม่อยากพูดอะไรเยอะ
วันนั้น
เออ
วันนั้นคุณเจอพี่บะหมี่คนเดียวคุณยังปวดหัวแล้ว
พี่บะหมี่กับกับกับมือซ้าย
เออ
คือถ้าเซตสี่เซต
อันนั้นแหละว่าเออเออเอาแค่พี่บะหมี่คนเดียวยังปวดหัวแล้วอะ
เซตสี่เซตห้า เซตสี่เซตห้าเขาไม่อ่อนแรงลงไปเองนะก็อาจจะแพ้ผมพูดเลยอืม
ตัวเปลี่ยนไม่มีตัวเลือกน้อย
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยอืมอืมนะฮะอ่ะ
ใช่ แล้วตัวหลักมันมีคนเดียวไง
ใช่อืมอืมก็มีเบอร์สองที่ตีไปสามสิบห้าคะแนนน่ะน้องน้องเบอร์ซ้ายอ่ะอืมน้องน้องป๊อปนะครับอ่ะพี่ปังมองว่า
เออ อืมอืม ครับ อ่า
ไร้ปัญหาขอนแก่นเก็บสามคะแนนแน่นอนอืมจะ
สามศูนย์แต่ว่าน่าจะไม่ขาดเหมือนเกมชนะนนท์
โอเคครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราเดี๋ยวจะชวนมาบ่อยๆนะครับผม
อืม ครับ อ่ะแล้วคุณคู่เดียวตกลงสุพีมได้ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำอีกคลิปไงอ่าเราตัดตัดอันนี้ก่อนโอเคสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเค อ๋อ ครับ